สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนการนับสต็อกสินค้าแบบวิธี FIFO นะคะค่ะก็คือจากที่เราใช้วิธี FIFO นะคะ เรามารู้กันนะคะว่า FIFO คืออะไร FIFO คือ First in First out ก็คือสินค้าที่เข้ามาก่อนแล้วก็จะขายออกไปก่อน เพื่อช่วยจัดสต็อกสินค้าให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ
ก็คือ FIFO กับธุรกิจนะคะ ก็คือจะใช้ควบคุมสต็อกสินค้านะคะคำนวณต้นทุนขายและก็ต้นทุนคงเหลือ ป้องกันสินค้าหมดอายุ แล้วก็ใช้ได้กับหลายประเภทธุรกิจแล้วก็หลายงานนะคะ ประเภทธุรกิจที่นิยมใช้ FIFO นะคะ ก็จะเป็นร้านมินิมาร์ท ร้านอาหาร ร้านขายของชำ ร้านเครื่องสำอาง ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ ค่ะ ก็คือร้านพวกนี้ค่ะที่ยกตัวอย่างมาจะมีการหมดอายุของสินค้า แต่ว่า FIFO นะคะก็จะถนัดเรื่องการที่หมดอายุก็คือของที่เข้าก่อนแล้วก็ออกไปก่อนนะคะ เพื่อเรียงลำดับการหมดอายุนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาสอนการใช้วิธีโปรแกรมกันนะคะ ค่ะอย่างแรกนะคะ เราก็มากดที่โปรแกรม Excel นะคะ ค่ะกดเข้าไปเลย หน้าตาแล้วเราก็กดไปที่เปิดนะคะ แล้วก็เรียกดูค่ะ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์นะคะ ที่เราบันทึกเอาไว้ในไฟล์นะคะในไดรฟ์ ค่ะแล้วก็กดเปิดเลย ถ้าเรากดมาที่ตัวไฟล์นะคะ หน้าตาตารางก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะทำตัวอย่างไว้นะคะ ตัวอย่างการจัดทำรายการสต็อกสินค้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะกรอกรายการเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะก็ตัวอย่างไฟล์เปล่าที่จะให้ไปนะคะ เราก็จะมาลงรายการ ก็จะมีรหัสสินค้า ชื่อสินค้า วันรับสินค้า จำนวนรับสินค้า วันที่ขายสินค้า จำนวนขายสินค้า ยอดคงเหลือ วันหมดอายุ ราคาต่อหน่วย ราคาคงเหลือสินค้านะคะ แล้วก็หมายเหตุค่ะ ค่ะ อันนี้แป้งก็จะมาพูดเรื่องประโยชน์ที่เราต้องจัดการสต็อกสินค้านะคะทำอันนี้ค่ะตารางที่ให้มานะคะ ก็คือจะทำให้เรารับรู้วันที่เรารับสินค้านะคะจำนวนรับสินค้า วันที่ขายสินค้าจำนวนขายสินค้า ยอดคงเหลือสินค้า วันหมดอายุ อันนี้นะคะเราจะทำให้เรารับรู้ว่าวันนี้เรารับสินค้ามาเท่าไหร่ เราขายสินค้าเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็สามารถใส่รหัสสินค้าได้ด้วย แยกชื่อสินค้าว่าสินค้านี้เป็นประเภทอะไรนะคะ และยังสามารถแยกสินค้าที่มีหลายสีหลายกลิ่นได้ด้วยนะคะ อันนี้เราสามารถใส่ไปตรงชื่อรายการสินค้าหรือรหัสสินค้าได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวอันนี้เรามาลองมากรอกข้อมูลลงดูนะคะ ว่ารายการที่ร้านมีอะไรบ้างมียาดมนะคะ เดี๋ยวลองเขียนยาดม มีปากกานะคะ มีน้ำดื่มค่ะ แล้วก็มาม่าค่ะ นะคะแล้วก็ยางลบนะคะ อันนี้เราก็จะใส่รายการไปนะคะ อันนี้จะเพื่อความรวดเร็วนะคะ อย่างที่แป้งบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า เหมือนร้านเรามีหลายรายการนะคะ เราก็กดไปที่ยางลบนะคะ อันนี้เราจะสมมติไว้ เราก็ ลากลงไปค่ะ ไปสัก30รายการอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะเข้าไปใส่รหัสสินค้านะคะ อันนี้เราจะสามารถใส่รหัสสินค้า A01 หรือว่าตามใจเราว่าเราจะใส่อะไรก็ได้ตามที่แบบว่าเราถนัดหรือว่าจะใส่ตามโค้ดที่เรา ตามรหัสสินค้าชื่อสินค้าได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไปนะคะ ค่ะอันนี้แป้งก็จะทำเป็นใส่รหัสสินค้าเป็น A01 นะคะ ด้วยความรวดเร็วนะคะ เราก็จะรันไปให้ความรวดเร็ว แล้วก็จะทำการ double click นะคะ มุมขวาล่างนะคะ จะเป็นต้องให้ขึ้นเครื่องหมายบวกก่อนนะคะ หรือว่าเราจะทำการลากลงมาก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นทำความรวดเร็วค่ะ เพื่อการ double click นะคะ2ครั้งนะคะ เลขมันก็จะ run ให้เลยค่ะ A01 A02 นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะถึงลำดับที่ 30 A30 นะคะนี่ค่ะ ก็ลากลงมาเรื่อยๆค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใส่วันที่รับสินค้านะคะแป้งจะใส่วันที่ 15/03/68 นะคะ อันนี้เรารับสินค้ามาวันไหนเราก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ แป้งก็จะ ลองสมมุตินะคะ ก็คือลากลงมาค่ะ ลากลงมานะคะ แล้วก็จำนวนรับสินค้านะคะจำนวนรับสินค้าก็เอาใส่ไปสัก59นะคะ59ลองใส่ไป59ค่ะ ต่อมานะคะ เราไปวันที่ขายสินค้านะคะ เป็นวันที่ 15 เดือน 4 68 นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ค่ะ วันจำนวนที่ขายสินค้านะสัก24นะคะ24รายการนะคะ ใส่ไป24ค่ะ ต่อมาเราก็กด enter นะคะ เห็นไหมคะ รายการยอดคงเหลือสินค้าเราจะเหลือ35เพราะว่าเราขายสินค้าไปแล้ว24รายการนะคะ มันก็จะรันให้เลยนะคะเอามาใส่วันหมดอายุนะคะ วันที่15 เดือน 3 69นะคะ ค่ะ ใส่ไป ค่ะ ต่อมายอดราคาต่อหน่วยนะคะ ราคาต่อหน่วยประมาณ35นะคะ35แล้วเราก็กด
สักประมาณ
enter นะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมรายการคงเหลือของสินค้า มันก็จะแสดงยอดให้มาเลยว่าราคายอดคงเหลือสินค้าเราเหลือราคาเท่าไหร่นะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาให้เลยว่า 1,225 บาทนะคะ
อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะ แม่ก็จะกรอกรายการรับสินค้านะคะ เป็น 59 หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการ double click นะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องขึ้นเครื่องหมายบวกก่อนนะคะ ถึงเราจะ double click ได้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นเครื่องหมายบวกแล้วเราก็กด double click ค่ะ double click เราสามารถกด double click ได้เลยนะคะ อันนี้อะค่ะ เพื่อความรวดเร็ว หรือว่าเรารับสินค้ามาเท่าไหร่เราก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราสมมติการใส่ รายการจำนวนรับสินค้าไปก่อนนะคะ เราก็จะกด double click ไปค่ะ นี่ค่ะ รายการมันก็จะ run ขึ้นมาให้เลยนะคะ ทั้งยอดคงเหลืออะไรมันก็จะอันนี้ค่ะ เราก็กด double click วันที่รับสินค้า double click รายการขายสินค้า double click ยอดคงเหลือนะคะ รายการต่อหน่วยนะคะ แล้วก็วันหมดอายุค่ะ มันก็จะ run ให้เลยนะคะ นี่มันก็จะ run ให้หมดเลย เราก็จะใส่ไปทุกรายการเลยนะคะนี่ ใส่ไป ค่ะต่อมาค่ะ อันนี้ต่อมาเนี่ยนะคะ สูตรนะคะ แป้งก็จะใส่ไปตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สามเหลี่ยมนี้เราสามารถ กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าเราใส่รายการ ค่ะนี้แป้งก็จะลองหารายการสินค้าดูนะคะ สักกดสัก เดี๋ยวกด นี้นะคะ กดปุ๊บ แล้วก็กดรายการ A04 นะคะ A04 ว่ารายการนี้จะเป็นรายการอะไรนะคะ A04 อึ๊บ กดนะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่า A04 รายการมาม่า วันที่รับสินค้า จำนวนรับสินค้า วันที่ขาย จำนวนขายสินค้า ยอดคงเหลือ วันหมดอายุนะคะ ราคาต่อหน่วย แล้วก็ราคาคงเหลือ มันก็จะขึ้นหมดให้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นให้เลย เรากดที่จุดสาม อันนี้เพื่อเราจะค้นหารายการที่เราต้องการนะคะ ค่ะ นี่กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะเจอรายการ อันนี้ชื่อสินค้านะคะ ชื่อสินค้า ค่ะ ต่อมานะคะ เหมือนแบบว่าเราจำรหัสสินค้าไม่ได้นะคะ จำได้แต่ชื่อสินค้านะคะ เราก็กดนะจุดสามเหลี่ยมข้างบนนะคะ หาน้ำดื่มนะคะ สมมติเราจะหาน้ำดื่มเราก็กดนะคะ กดตกลงค่ะ enter ก็ได้นะ กดตกลงแล้วก็ enter นะคะ มันก็จะ ขึ้นให้เห็นไหมน้ำดื่ม เป็นน้ำดื่มนะคะ แล้วมันก็จะบอกหมดเลยวันที่รับสินค้าวันหมดอายุยอดคงเหลืออะไรนะคะ ถ้าจะกลับแบบเดิมแล้วก็กดจุด3จุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด enter นะคะ หรือว่าตกลงก็ได้ค่ะ มันก็จะกลับมาให้เป็นตารางเดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีแบบที่แป้งบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่ารายการที่ซ้ำกันนะคะ มันจะมีการค้นหารายการที่ซ้ำกัน เราจะมาค้นหากันยังไงนะคะ กดที่จุด3จุดเดิมเลยค่ะ รายการจุด3จุดแบบเดิมเลย กดจุด3จุดเหมือนเดิม เราอยากค้นหารายการนี้ เหมือนของแป้งเป็นยางลบนะคะ กดยางลบ แล้วก็กดตกลงนะคะ Enter ก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เลยว่ายางลบเรามีกี่ตัวนะคะ สีอะไรแบบนี้ถ้าเราใส่รายการชื่อไปนะคะ ของแป้งจะใส่ยางลบอย่างเดียวมันก็จะขึ้นให้แบบนี้ มันก็จะขึ้นหมดทุกอย่างเลย แล้วว่าสามารถหมายเหตุได้นะคะว่า สีนี้ยี่ห้อนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อว่าเราหมายเหตุว่าเราจะได้จำสินค้านี่ง่ายๆนะคะว่า อันนี้สินค้าสีอะไรแบบนี้ก็สามารถได้เหมือนกัน ว่าเรารับวันไหนอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ชื่อสินค้าเราสามารถเรียงไว้เหมือนเดิมได้ ก็คืออันนี้เรากดที่จุด3จุดเหมือนเดิมเลยค่ะ จุด3จุด แล้วก็กดตกลงหรือว่า enter นะคะ มันก็จะกลับมาตารางหน้าเดิมเลยเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะกดกลับมาหน้าเดิม ส่วนถ้าแบบว่าเราอยากให้ง่ายกว่าเดิม เราก็สามารถเรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็ได้นะคะ อันนี้มันก็สามารถ จำได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรแบบนี้ก็ได้ มันก็จะสามารถถ้าเรากด enter มันก็จะรันให้เลยค่ะ ดูเห็นไหม มันก็จะรันให้ ค่ะ ก็สูตรที่แป้งสอนก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ รายการการจัดทำสต็อกสินค้านะคะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ